ซันซันต่อนะครับ
ซันนะ จะได้เป็นหวัด
ผมอ่านให้
ผมรู้จักห้าคนเลยเหรอเอาได้ได้ซันเอ้ยโอเมก้าอ่านเลยครับ
อ๋อ
โอ้โฮ
อ่ะคนแรกนะเป็นบุคคลที่อยู่มาตั้งแต่ยุค บุกเบิกของดิส
หยุด
แป๊บนึงครับโอเมก้าแป๊บนึง
รู้จักกันมากับ อ่ะโอเคครับ
อ่าบีบีครับบีจะไปนอนเลยใช่ไหมครับ
เออดูก่อนก็ได้ถ้าเงียบก็หลับอะ
แล้วให้คาสายกันไหมครับ
ก็ได้
โอเคครับงั้นเดี๋ยวโทรเลยไหมหรือว่าไง
ก็ได้
โอเคครับงั้นอ่านต่อเลยครับขอโทษด้วย
เออพี่โทรขยายนิดนึงได้ไหมพี่ผมรู้สึกผมจ้องมานานแล้ว
ได้ได้ได้
ไม่ไหวแล้วพี่ผมจอโทรศัพท์มันเล็กมากเลย
เออโอ้ก็สะใจอ่ะโอ้สะใจมากเลยอ่ะ เอานี่แหละ
เป็นบุคคลที่อยู่มาตั้งแต่ยุคบุกเบิกของดิสรู้จักกันมา9 เดือนแล้ว
หยุด
หยุด
เป็นผู้สร้างความบันเทิงให้กับดิสนี้เป็นน้องที่อายุน้อยคนหนึ่งที่ดูโตแต่ในสายตายังมองเป็นเด็กน้อยเหมือนเดิมล่าสุดก็มีหวานใจไปแล้วอย่างโคโลครับ
โอเมก้า อายุนอนร้อนลีลาแค่นี้แหละจะพูดแค่นี้แหละไปต่อเลยครับ
พักหลังไม่ค่อยมาในดิสเลยเพราะไปติดอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นคนสนุกสนานเข้ากับคนได้ง่ายมีเพื่อนเยอะแยะ
หัว
เป็นคนหนึ่งที่ยังเล่น Wolfville จนถึงทุกวันนี้ยังทนเล่นเกมนี้ได้อย่างไรกันมีช่วงหนึ่งเคยมีเรื่องกันในเกม Wolfville เมื่อช่วงมกราคม2022มีเรื่องกันกับหญิงอักษรย่อ for fun ตอนนั้นก็คอยเอาใจช่วยน้องสุดๆฝั่งตรงข้ามไร้มารยาทมากถึงจะจบไม่สวยก็ตามแต่น้องก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นดีแล้ว
โอ้โฮ ขอขัดแป๊บ
ในเรื่องมารยาทในทางสังคม
โดนคุณต่ายด่าไร้มารยาทโคตรเจ็บเลย
เคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่งในทริปเมษายน 2022 ได้ไปเจอกันที่ดรีมเวิลด์แต่ก็พาแม่มาด้วยก็น่ารักทั้งแม่ทั้งลูกเลย เป็นคนแรกของดิสเลยที่มีเพลงเป็นของตัวเองอย่างเพลงอยากกินหมูกระทะที่ใกล้ครบ1,000วิวแล้ว แล้วก็ยังมีซิงเกิลที่2อย่างเพลงคุณอายไม่เอา
กูได้ไม่เอา
น้อนเป็นคนตลกเฮฮาน่ารักขี้เกียจบ้างบางเวลา
เหม็น
ฮ่าฮ่าฮ่าหยอกนะก็เป็นน้องอ่ะแต่คุยกันได้อย่าง กับเป็นเพื่อนกันเพราะทัศนคติและความคิดซันค่อนข้างโตเลยรู้จักกันแรกๆเราชอบเล่นด้วยกันบ่อยๆซันจินนี่รันพากันหาเล่น map Roblox Tycoon ทำอาหารด้วยกันพูดแล้วก็จริงคิดถึงตอนนั้นเนาะ
รันครับ
คุณซันเป็นคนแรกที่ดรีม
Cooking in the Rain
คุณซันเป็นคนแรกที่ดรีมเริ่มคุยจากกีฬาสีคุณเป็นคนที่น่ารักน่าแกล้งและ friendly มากค่ะถึงจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆแต่ดรีมก็คิดถึงคุณนะคะเวลาเล่นอมองคุณเสิร์ฟเก่งมากค่ะเป็นไปได้อยากเล่นกับคุณซันบ่อยๆนะคะแล้วก็อยากกินหมูกระทะบ่อยนะคะเดี๋ยวอ้วนอูดอูด
ค่ะ เกลียดวะ อูดอูด
ดีมครับ
อูดอูด
ซันไอเด็กซันเป็นเด็กที่น่ารักสดใสสำหรับต้าเสมอเหมือนคนที่ได้ของเล่นที่ถูกใจคุยเก่งตลกอะไรวะตลกโปกฮา
ตลกปวกค่ะ
ขี้เล่น ขี้เล่นแต่ในเวลาเดียวกันก็ไม่ชอบ ที่คนเยอะๆเท่าไหร่น้องอาจจะพูดปลอบใจไม่เก่งแต่คอยอยู่เป็นเพื่อนนะเท่านั้นก็ดีมากแล้ว
คุณต้า ใช่
เป็นเด็กที่โตกว่าวัยดีคำพูดการกระทำดูมีวุฒิภาวะมากกว่าคนอายุเท่าๆกันมีความกวนประสาท พยายาม entertain คนอื่นอยู่เสมอ friendly และกล้าแสดงออกดีดูไม่ค่อยอายคนเป็นคนที่มีอะไรก็พูดตรงๆนะ
ใครวะผมเองครับหยอก อืม
ซันเป็นคนหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงการย้อนไปในช่วงเด็กๆที่จะร่าเริงเป็นพิเศษซันอาจจะโรคจิตหรือไปเรื่อยในหลายๆครั้งแต่ซันทำให้คนที่อยู่ด้วยไม่เหงา
รู้
รู้เลย
โอเมก้า
เลยว่าใครอย่างเงี้ยไม่รู้เลย
ใช่อะ มีใครว่าโรคจิตอะ
<chuckles>
<laughs>
นั่นแหละซันโรคจิตนะ
เอ้า อะไรอ่านดิ
น้องเป็นคนดีดนะไม่รู้ท่าอะไรมาดีดได้ตลอดถ้าได้เล่นกันจะได้ยินเสียงไอเด็กนี่หัวเราะตลอดเพราะขำมุกตัวเองขี้งอน ขี้งอนขี้งอนเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกน่ารัก
อะไรคือข่าวหมกตัวเองอะไอต้าเออไอเต้
เต้ เต้
<laughs> ไอ้ต้า
ตาตาใช่เหรอ
ไอ้ต้าแล้วดึง
ไอ้ต้า <chuckles>
<laughs>
เป็นเด็กหัวโปกครับกวนตีนน่าเตะแต่ก็ดูเป็นผู้ใหญ่ดีครับในบางเรื่องที่สนทนาด้วยถึงจะพาไร้สาระบ่อยๆถ้าลดการด่ามาลงบ้างน่าจะ น่ารักกว่านี้นะ
ดารุมะครับไม่ต้องถาม
เป็นน้องคนแรกเลยที่กวนส้นตีนเอ้ยหยอกพี่หยอกนะเป็นน้องที่น่ารักตัวเตี้ยๆเดินกับแม่งูย ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะมีซันนี่อุ่นใจได้เลย
บาส
อ่าคุณบาส
ไอเด็กอ้วน entertain คนอื่นได้อยู่เสมอถึงแม้ว่าจะหลังๆจะหายไปบ้างแต่ก็เป็นคนที่คนอื่นคิดถึงอยู่เสมอๆเพราะอยู่มาด้วยกันตั้งแต่สร้าง clan
จินนี่
ตอนนี้น่าจะคลั่งรักอยู่เอ้ยไม่ใช่หยอกเล่นนะครับคงเป็นคนที่แบบเฮฮาดีละมั้ง
ใครอะเจ้าการปะ
อยากกินหมูกระทะยังไม่หายไปจากสมองเลยฮ่าฮ่าน่ารักแอบแสบนิดนึงแสบจนคัน
แบบธุรการ
อะไรคือแสบจนคัน
ใครวะนะ ใครอะ17
คุณแซม
อ๋อคุณแสบ
อ่า
แสบจนคัน
น้องเป็นคนที่สดใสมากพลังงานบวกเหลือล้นสุดเวลาอยู่ด้วยแล้วเหมือนมีน้องเลย
ใครอะ
ใครอะ ตอบยัง
พี่ปาย
อืม
คุณซันดูซนๆ friendly ไม่ค่อยได้คุยหวังว่าจะได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะ
อันนี้คุณฝ้าย
รั่วมากรั่วมากๆรั่วจัดๆวะเอเอเอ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 วะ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 
ไหนปะ
คุณเหม่ยคุณเหม่ย
วะวะวะ
คุณใหม่คุณใหม่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คุณใหม่
อย่า
พอแล้ว
นากระเดกระเด
อินเพลง
แย่ว่ะ
จัดใส่แดด พี่ซันเหรอน้องไม่เคยคุยเอวะไม่
อะไร
โอเอวา
ต้องถามเลย แอบกวนแต่น่ารักครับ
คุณตี
เวส
ตี
อ้าวเหรอ
ตี
ไม่ค่อยได้คุยเลย
ไม่ค่อยได้คุย ไอบุญไม่ใช่ใช่ปะ
ไม่ใช่คุณ Somhying
ใครอ่ะ
หญิง
ไปบุญเบอร์ห้า
สวัสดีครับสาวอเนเวสล่ะ
อันนี้คุณเวสไม่ใช่โอ้โห
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คุณพี่
พี
อันนี้
สวัสดีครับ
อุดอุดอุด
ซันไอ
สาว
อุดอุดอุด
เดเวสเวลาเปอร์เซ็นต์เออ
อูดอูดอูด
ไก่
เอ้าอะไรอ่ะ
ลิ
คุณลิศ
อยู่มาบอกเราไก่
พี่โดของพี่พี่จานเองไหมพี่
โอ้ย